จะเปิดขึ้นแบบซี้ มันสิเห็นหน่วยอันตันนี่ เห็นบ่ เก็บนี่ ดึง เก่ง นี่ นี่หน่วยนี่
ตัวนี้
น้อยโพดนะ บ่เก็บ ยังน้อยอยู่ ให้มันใหญ่ก่อน เออ
เอานี่
เสียงไผ เสียงไผ อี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 
เขาเหรอ
เสียงเขา เขาเล่น เขาเล่นหยัง
เขา บ่ เขาเล่นผี
เขาเล่นผี
เอานี่ น่ะ เขาไล่วะ
เขาไห้ เขาไห้ เขาตกหัวเลย เขาไห้แล้ว ตกหัวแล้ว เบิดแล้ว ใส่มันยังน้อยอยู่ ใส่ก็บ่เอาเลย